คลิปที่แล้วนะครับที่ผมถ่ายแล้วเสียงมันไม่ค่อยดี อันนั้นก็พูดถึงเรื่องรายละเอียดรถนะครับ แล้วก็ลองวัดความเร็ว top speed ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้รถไปซื้อปลาเผานะครับ โดย โดยที่ผมจะวัดระยะจากแอปของ จี พี เอส ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มกดกันเลย พอดีแฟนผมขี่รถไฟฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวแกจะไปเปลี่ยนเอา Honda Dream นะครับ มาเราจะลองเริ่มขี่ไปตลาดกันดูนะครับ ว่าระยะทางที่มันทำได้นั้นมันจะได้ประมาณเท่าไหร่กัน เกียร์หนึ่งหน้าไมล์สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าห้าสิบแต่เดี๋ยวใส่เกียร์สองนะครับห้าสิบเอ็ด เกียร์สองห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสอง หกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้าหกสิบหก อันนี้แค่สองนะหกสิบเจ็ดละ หกสิบแปด อ่าใส่เกียร์สามทีนี้ปึ๊บ เจ็ดสิบอันนี้ไม่ได้วิ่งแบบ top speed นะครับแบบวิ่งใช้งานลองดูทั่วไป เท่าไหร่แล้วตอนนี้
สี่สิบสองบาทสี่สิบหกสตางค์
สี่สิบสอง สี่สิบหก อันนี้แก๊สเก้าห้านะครับ บอกให้ขี่รถไฟฟ้า ตอนนี้วิ่งมาได้สี่กิโลแล้วนะครับจากบ้าน รู้สึกว่าไมล์หน้าไมล์ของตัวรถนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับที่ลอง top speed จี พี เอส ของ GoPro ได้แปดสิบสี่ แต่หน้าไมล์มันจะตันที่เจ็ดสิบเก้าตอนนี้ก็ใส่เกียร์สามไม่อยู่ เราสามารถออกตัวเกียร์สามได้เลยนะครับ ไม่ครับ อันนี้มันขึ้นตัว P อยู่ก็กดปุ่มเหมือนสตาร์ททีนึงแล้วก็บิดเลย เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะครับ ดูนะครับ Honda Dream สี่ร้อย เอ็น นะครับที่แฟนผมขี่อยู่ข้างหน้านี้ ทำผมเพิ่งคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนไปใส่ของ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ นะครับของแท้ไปนะ ตอนนี้เริ่มมีอาการควันบางๆแล้ว เห็นไหมรู้สึกสังเกตเห็นไหม อันนี้เขาไม่ได้บิดนะเขาบิดขี่แบบปกติแต่ถ้าบิดออกไปเนี่ยแน่ๆจะเริ่มมีควันขาวบางๆถ้าจะเทียบกันระหว่าง น้ำมันกับแบตเตอรี่นะครับถ้าจะเอาราคามา มาเป็นตัวตั้งก็คือ รถรถที่ใช้น้ำมันนะครับมันมันมีการสึกหรอหลายอย่างมากกว่า ล่าสุดนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นไปนะครับของของ Honda Dream ตัวนี้ มียางกดโซ่ยางกลิ้งโซ่แล้วก็โซ่ราวลิ้นแล้วก็ค่าแรงช่างเปลี่ยนไปหมดไปประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบบาท ถ้าพูดถึง รถไฟฟ้านะครับ การสึกหรอก็ก็จะมีแค่มอเตอร์นะครับกับแบตเตอรี่ แต่ถ้าจะเทียบกับน้ำมันนี้ก็หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น ของเหลว ชุดลูกสูบ แหวนวาล์ว เสื้อสูบที่มัน มีการสึกหรอนะ แล้วก็จะมีข้อเหวี่ยงมีก้านหลายอย่างก้านก้านดิมตอนนี้ก็เริ่มดังแล้วนะแก๊ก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 แล้ว ไหนจะโซ่สเตอร์ไหนจะ ไส้กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศจะมีเรื่องของคลัตช์ระบบ จ่ายเชื้อเพลิง หลายอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายแฝงนะครับคือมันมันมีเยอะมากกว่ารถไฟฟ้า จะเอาแค่ค่าน้ำมันกับค่าแบตเตอรี่มาเปรียบเทียบกันมันก็ไม่ได้เพราะว่ารถเครื่องยนต์น่ะนะควันขาวเพียบเลย รถเครื่องยนต์นั้นมันมีการสึกหรอเยอะกว่า โอเคได้ปลาเผา ไก่ทอดนะครับปิ้งไก่ปิ้งตับแตงโม โอเคได้มังคุดแล้วก็เค้ก บางทีความเงียบมันก็อันตรายนะ คนอื่นไม่รู้ว่าเรามา ทำซั่ว
แม่ไม่ตำตัววะ
โอเคก็มาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ ดูระยะทางที่เราวิ่งไปจากจุดเริ่มต้นตอนนี้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะครับ อันนี้ไปซื้อของแถวบ้านแถวตลาดนะครับ ออกถนนใหญ่ด้วย มาต่อกันอีกวันนะครับ เมื่อวานวิ่งไปสิบเจ็ดกิโล ยังไม่ได้ชาร์จนะ สิบเจ็ดสิบหกจุดเก้า เจ็ดสิบเจ็ดโวลต์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจับกิโลอีก ใช่ สีมัน เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนะครับ มาตลาดที่เดิมตลาดบ้าน บ้านคำกลิ้ง
ได้ยังเกียม กระชากน้ำมันก็กินสิ
ผมก็กินน้ำมันตัว รถน้ำมันก็จะให้กินไฟป่ะ เมื่อวานสิบเจ็ดโล
อะไรเนี่ย กูก็ว่ากูบัดอยู่วะ
วันนี้สิบสี่จุดแปดแสดงว่าเรามาทางนี้มันใกล้กว่าดิ
ราคาไหนวะ
ตอนนั้นเราไปทางปากทางเข้าวัดป่าบ้านตาดอะ แต่ทีนี้เราเข้าบ้านโนนพุทธอง มันก็ใกล้กว่าดิ สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด ประหยัดไปสองโลสามร้อยเมตรเลยสองวันนี้ใช้รถไฟฟ้าไปประมาณสามสิบสองกิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า เจ็ดสิบหก โวลต์นะครับแล้วก็เหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอต่อการใช้งานของผมแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ